โอเคครับผมนะวิธีการลงไฟล์นะครับสำหรับเจ้า Sonicake นะครับ Matribox II เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ตัวที่มี 1 2 3 ปุ่มเนี่ยนะจ๊ะโอเคครับผมนะ เราเชื่อมต่อให้เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องเสียบสายแจ็คทั้ง 2 รูแล้วก็นี่เลยครับ USB นะครับเสียบให้เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นี่เลยนะครับโอเค มาที่หน้าจอเลยจ้า เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ โอเค พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับนะ เราก็ ตรวจสอบพวกแอม เขาเรียกว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตเช็คดูนะครับนะ ถ้าเป็นยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็อัปเดตกันได้เลยนะครับนะอ่ะต่อมาอันดับแรกเนี่ยนะครับนะตรงนี้มันจะว่างๆอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะ มันจะมาถึงประมาณตรงนี้เนี่ยนะครับ ประมาณ ช่วง 30 กว่าๆหรือแล้วแต่นะครับนะคลิกตรงช่องว่างๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเลือกให้ใหม่เลยนะครับ ซ้ายมือนี่นะ สักครู่นะเนี่ยนะครับ มันจะเขียนว่า Matribox มันจะขีดเนี่ยว่างๆอยู่นะครับ ทีนี้ให้เราทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปที่ import ช้าๆนะ คลิกขวา แล้วก็มาที่ import ทันนะครับโอเค คลิกเลย ครับมันจะถามว่า คุณต้องการจะ import ไฟล์ใช่ไหมใช่ โอเค ฉันต้องการนี่นะครับ โอเค แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นะครับที่ผมลงไว้นะครับ ที่ผมลงไว้ก็มีหลายโฟลเดอร์นะในGoogle Drive ของผมเนี่ยก็จะมีแบบว่า เยอะมากๆเลยนะครับนะจนถึงประมาณนั้นที่ ถ้าใหม่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ new เนี่ยนะครับโฟลเดอร์ new นะครับ หรือว่าอันนี้พวกนี้ก็ลงได้นะครับ หรือลองดูนะครับโอเคโฟลเดอร์ new นะครับ เอางี้ลองเราลงสักประมาณ3 preset ละกันนะครับ 1 2 3 ก็ได้ หรือจะลง PT ละ1 preset ก็ได้นะครับ 1 เสียงก็ได้ นี่คือแล้วแต่นะครับ แต่นี่ผมลงเป็นตัวอย่างสัก 3 เสียงแบบนี้นะครับ เลือกเข้าไปกด Ctrl หรือว่ากด Shift ก็ได้นะครับ เลือก 3 อันนะครับ แบบนี้แล้วก็กด Open ทีเนี้ยเขาก็จะถามว่า Import preset ของคุณเนี่ยต้องการ IR จาก ในระบบหรือว่าจะเป็น IR จาก user กด IR user นะครับ นี่นะครับกด IR user นะครับ เพราะว่าบาง preset ผมก็ใช้ IR ที่ผมกำลังจะสอนลงต่อไปนี้นะครับกด IR user นะครับ เพราะถ้าคุณไม่กดมันเพี้ยนเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับแล้วก็เลือกนะครับ อันที่ว่างๆแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ อันบนนี่คือผมลงไปหมดแล้ว แต่นี่คือตัวอย่างให้ดูนะครับกด overwrite นะครับ ก็คือการ save นี่มันก็จะ loading มารอแป๊บหนึ่ง ก็กดโอเคแค่นี้เองครับนี่ครับ preset solo ก็จะมาแล้วหลังจากนั้นนะครับให้คุณลง IR ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่นนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็น IR ของผมตรงนี้นะครับ American IR เนี่ยนะครับแล้ววิธีการลงก็คือคลิกที่ IR ก่อนคลิกที่ตัว cab เนี่ยคลิกที่ cab เนี่ยคลิกที่ cab ให้มันขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมพอคลิกที่ cab เสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่ user เลยนะครับ ของคุณถ้าเกิดว่า user 1นะครับมันยังไม่มีนะครับก็ ให้เลือกตั้งแต่ user 1 ก่อนนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเอานี้ดีกว่าอันนี้ง่าย user นะครับคือของผมเนี่ยมันลงไปแล้วคือเข้าใจไหมแต่ว่าของคุณนะถ้ามันยังไม่ได้ลงเนี่ยมันจะขึ้นไป 6 5 4 3 2 1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมลองลงอันที่7ละกันอันที่7นะสมมุติว่าคุณอยากลงอันที่7นะคลิกอันที่7ก่อนแบบนี้เนี่ยคลิกให้มันเป็นสีอย่างเงี้ยนะครับ คลิกซ้าย1ทีแล้วก็คลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ คลิกขวาเสร็จปุ๊บ import IR ลงทีละอันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลงรวมเนี่ย เดี๋ยวมันจะ มั่ว <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวผม หาโฟลเดอร์ก่อนนะครับนี่นะครับบอกแล้วมีทุกเอฟเฟกต์นะครับโอเคมาแล้ว IR นี่ครับผมจะเขียนไว้ IR อ่านให้ดีนะครับว่าลงตามเลขนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ห้ามสลับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในระบบเนี่ยผมเซตมาหมดแล้วถูกต้องไหมครับถ้าคุณไปลงสลับ ถ้าคุณไปลงสลับเนี่ยนะครับมันก็จะมั่วเลยทีนี้กลายเป็นผมปรับเสียงมั่วไปเลยนะครับ IR มันก็จะเพี้ยนถูกไหมพอ IR เพี้ยนไปตรงกับระบบที่ผมเซตไว้เนี่ย มันก็มั่วเสียงก็มั่วเลยนะครับไม่เหมือนผมในคลิปอย่างนั้นนะครับนี่ต้องบอกกันก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับเลข1ก็คือเลข1 2ก็คือ2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็คือแถมจนถึงประมาณ10เนี่ยนะครับอันล่างก็คือแถมทีนี้เราจะลงอันที่7นะครับเรามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เราคลิกกันที่7นี่เลข7นะครับให้ตรงช่องนะครับต้องเน้นเลยนะตรงนี้ใจเย็นๆถ้าไม่ได้ตรงไหนให้กรอวิดีโอกลับไปแล้วค่อยๆดูให้ตรงช่องเมื่อกี้เราเลือกเลขอะไรเลข7ถูกไหมแล้วก็คลิกกันที่7แบบนี้แล้วก็ Open เนี่ยทีนี้มันก็จะถามแล้วว่า เนี่ยเห็นไหม IR คุณเนี่ยคุณต้องเลือกช่องที่7แบบนี้ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าคุณเลือก7จริงแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นี่อันนี้ก็สำคัญนะครับ แต่คุณไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้อย่างนี้เป็น1มันก็กลายเป็นลงมั่วถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่าตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เลือก user 7ถูกไหม แล้วก็โหลด นี่ มันก็จะมาอยู่อันที่7 success โหลด success ละเห็นไหมอันที่7ก็จะมาแล้วเห็นไหมครับแบบนี้นะผมทำให้ดูอีกรอบนึงอันที่8เหมือนกัน import IR เลข8ดับเบิลคลิกก็ได้แบบนี้แล้วก็เลือกตรงนี้สำคัญเลยบางคนไม่เลือกกดโหลดเลยเนี่ยทับกันเลยคุณต้องลงใหม่นะ นี่8ปุ๊บ เห็นไหม success ละแบบนี้ เห็นไหมมาอยู่ที่ 8 ละ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละไฟล์ของผมนะครับ เห็นไหม IR เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ก็ใช้อเมริกัน4x12 อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละอันนะที่ผมตั้งไว้เนี่ยนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ อเมริกัน 4x12 อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ ครอบคลุมทุกแนวเอาอยู่ทุกแนวอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้งให้ เพียบเลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกเหนือจากนี้คุณก็เล่นอย่างเดียวเลย ต่อออกมิกเซอร์ได้ amp ก็ได้ได้หมดนะครับ เสียงที่ตั้งไว้มีอะไรบ้างก็เพียบเลยนะครับ โอ้โห rhythm นี่มากันเป็นแถบ โซโล่ก็มากันเป็นแถบ clean ก็มาให้เลือกกันแบบว่าเป็นแถบนะครับ คุณจะตั้ง preset ใหม่ก็ได้สมมติว่าคุณชอบเสียง clean คุณลงหมดแล้วคุณชอบเสียง clean ตัวนี้นะครับ สมมตินะครับ คุณก็คลิกขวา Copy สมมติมา Copy to แบบนี้ Copy แล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ว่างเพื่อสร้าง preset ใหม่สมมติว่าคุณอยากได้แบบว่าอยากได้ A เนี่ยเป็นเสียง clean คลิกขวาแล้วก็กด paste วางแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้มันก็จะเป็นเสียง clean ถูกไหม ต่อมาอยากได้เสียง rhythm โอ้พอไปเล่นปุ๊บอยากได้เสียงอันนี้กดคลิกขวา Copy เลื่อนมาวาง แบบนี้เห็นไหมนี่คือการสร้าง preset ของตัวคุณเองเห็นไหมโซโล่เอ้ยผมอยากได้โซโล่อันนี้จังพี่โอเค คลิกขวา Copy แล้วก็มาคลิกที่ว่าง วาง แบบนี้เป็นต้นเห็นไหม เนี่ยนะครับในหนึ่งหน้า นะครับนะมันก็จะได้เสียง A B C D ก็คือเสียง clean เสียงแตกเสียงโซโล่แบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการเรียง preset แบบง่ายๆ ถูกไหม ประมาณนี้เลยนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัว global EQ ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ ผมก็ปิดมันไว้เลยนะครับนะ ถ้าเปิดก็ลองเปิดได้นะครับนะลองเปิดได้เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละคนบางทีหน้างานสมมุติว่าหน้างานเขาอยากให้คุณลด low ลงคุณก็ลดลงก็ได้หรือว่าจะเพิ่มกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียนรู้กันไปเนี่ยเพิ่มเสียงกลางตรงนี้ หรือว่าจะลดแหลมลงมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ ที่ผม ไปหน้างานก็จะประมาณเนี้ยให้มันแบบว่ามีกลาง แล้วก็มีเขาเรียกว่าพวกบอกว่า mid low ตรงนี้แต่ก็เรียก mid low อันนี้เรียก mid high ถูกไหมแถวแถว4เนี่ย mid high อันนี้ก็เป็น mid ก็คือแบบว่าเป็น mid กันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันที่ 3 ก็คือเป็น mid ก็คือเสียงกลางเลยนะครับ เสียงกลางตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็น high อันนี้ก็เป็น low low เนี่ยเขา cut ประมาณ100ประมาณนี้ แล้วแต่ไม่มีกฎตายตัว เพราะว่าบางคนบางชิ้น บางกีตาร์บางตัวถ้า cut 100นึงเนี่ย มันก็แห้งเลย มันก็มีนะครับ หรือ cut มากกว่า100มันก็มีแห้งเลยเนี่ยอันนี้มันคือแล้วแต่นะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ปิดไว้ อันนี้คือหลักๆนะ แนะนำกันแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปต่อเข้าหน้าตู้หรือว่า ไปเจอมิกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ <coughs> cut EQ ดูอีกทีก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ มีอะไรก็สอบถามผมได้เลยนะครับนะทั้งหมดนี้เพียง 999 บาทนะครับ จะถ้าเกิดว่าเอ้ยมันวุ่นวายจังเลย ไม่รู้ทำยังไงอะไรเงี้ย ส่งมาลงได้นะครับ ส่งมาลงได้เลยเพียง 999 บาท ไม่รวมค่าส่งกลับนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ รับรองครับเทพแน่นอนนะครับ เสียงคุณ search ได้เลยนะครับนะSonicake Matribox II แล้วก็พิมพ์ JUMBOH GUITAR FIRE JUMBOH มันก็ขึ้นแล้วครับผมของผมเพียบเลยนะครับ ฟังได้เลยแต่ละเสียงเนี่ย ผมอัดไว้ เยอะมากนะครับ แต่ละเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมทยอยลงใน YouTube เลยนะครับโอเค ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกตัวนี้หรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะลงไฟล์เสียงได้หมดอย่างเช่นหา Helix Rack หรือว่าจะเป็น Kemper หรือว่าจะเป็นเนี่ย Eleven หรือเป็น Axe เป็นอะไรอ่ะ ดีว่าหรือจะเป็น โอ้โห เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับนะ Kemper เพียบเลยนะครับ อยู่รังสิตคลอง1นะครับ ทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 add ไลน์เบอร์นี้ นัดคิว สอบถามราคานะครับ ให้เรียบร้อยก่อนเข้ามาใช้บริการนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คิวเยอะแล้วก็ต้องจัดคิวกันนะครับ เพราะว่าบางตัวก็ใช้เวลาแป๊บเดียว หรือบางตัวก็ต้องนั่งปรับมือใหม่หมดเดี๋ยวนี้จะเป็นเอฟเฟกใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาจะมี USB อ่ะซึ่งง่ายเลยในการโยนไฟล์ ผมก็โยนไฟล์ใส่อย่างเดียวเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เสียงอะไรเพิ่มเติมผมก็ทำให้อีกอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้น แต่บางทีเนี่ยมีเอฟเฟกรุ่นเก่าๆ อย่างเช่น Zoom หรือ Line 6 ที่ไม่มี USB นะครับเอฟเฟกที่ไม่มี USB ต้องนั่งปรับมือใหม่ อันนี้ต้องใช้เวลาเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อข้องใจสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุน จากโบกีตาร์ไฟด้วยเพียง 999 บาท คุ้มแน่นอนครับ คุณไม่ต้องเสียเวลานั่งปรับเอง ลงปุ๊บเล่นได้เลย จัดไปครับผม